ครับผมสวัสดีครับเมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งนะครับ วันพุธที่หนึ่ง กันยาหกสี่ครับผม เมื่อนี้วิทย์ภูเขียวก็มีโอกาสมาเปิดราคาควายจุดหนึ่งครับผม เอา ไปพ่อครับเจ้าของควายเพิ่นเลยครับพ่อครับสวัสดีครับพ่อชื่อว่างไหนแนะนำผ่านชื่อนะครับ
พ่อประสิทธิ์นาชัยภูมิ
ครับผมยอยู่ไสพ่ออยู่ไส
อยู่บ้านกุดศรีภูมิ
ครับ
ตำบลกุดยม อำเภอภูเขียว
จังหวัดชัยภูมินะพ่อเนาะ
ครับจังหวัดชัยภูมิ
สำหรับเบอร์โทรนี่พ่อสิให้เบอร์โทรผมเป็นผู้ขายให้บ่พ่อ
ครับ
พ่อบ่มีเบอร์โทรเนาะ
ผมมีโทรศัพท์
เอาสามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมพ่อเราอนุญาตให้ผมเป็นผู้ขายให้เด้อครับเด้อสำหรับกล้วยแม่สาวตัวนี้ ศูนย์หกสอง หกเก้าสามสามสามห้าศูนย์ครับผม
แล้วสิครับ
กล้วยตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวทายท่านแล้ว กล้วยตัวนี้วัดเมื่อกี้นี่ครับพ่อเราอยู่ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสองครับผม ร้อยสามสิบสองเป็นกล้วยสาวทองแรกเด้อครับเด้อ
ยาว
กล้วยกล้วยกล้วยเฮาทองจักเดือนพ่อ
สองเดือน
สองเดือนพ่อรับประกันท้องบ่
รับประกันเลย
รับประกันท้องครับผม ท้องกับตาเพชรบ้านโนนสะเลาเด้อครับเด้อนี่ ท้องพอพันยักษ์แถวนี้นะครับตาเพชรบ้านโนนสะเลา ให้ลูกดีลูกงามครับผม ให้ลูกดีลูกงาม วันที่ผสมวันที่สิบสี่นะครับมิถุนายนนะครับ มิถุนาหกสี่ครับผม พ่อเรารับประกันท้องสองเดือน เอามาเอามาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายครับผมจูงพ้นพ่อเออ เบิ่งรายละเอียดในตัวควาย ควายสาวตัวนี้ที่สำคัญนะครับเป็นควายเง่านะครับเด้อควายอ่างเง่า ลำตัวเง่านะครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ
ยาวเว้ย
อัตลักษณ์ชัดเจนหน้าเขาสวยนะครับตาเตี้ยมแก้มจ้ำข้ออ่องป้องขาขาวนะครับ แผ่นหลังตรงนะครับแผ่นหลังตรงท้ายดีท้ายสวยนะครับ ท้ายดีท้ายสวย รายละเอียดดีนะครับ รายละเอียดดีท้ายเต็มท้ายงามกกหางใหญ่ปลายหางเลือกครับผม กกหางปิดดากปิดก้นนะครับ นี่ครับ กกหางใหญ่ปลายหางลึก สำหรับกล้วยตัวนี้เป็นกล้วยปีกกหน่อยๆครับผมปีสองสามเดือนนะครับแต่พ่อเราทับไว้ ถ้าเต็มกล้วยแล้วสีสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้าได้ครับผมสำหรับกล้วยแม่สาวตัวนี้นะครับ พ่อเราจะได้ลูกตาน้อยแม่นบ่พ่อ
ครับ
อยากอยากได้ลูกตาน้อยบ่
เออมันก็ด้วยก็ได้ทั้บที่เรา
โอ มีลูกท่านใส่เนาะพ่อเนาะ เอาสำหรับผู้หากล้วยแม่สาวทองแรกนะครับเด้อ สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ครับผมสินค้าดีๆจังซี่ผมว่า บ่น่าพลาดครับผม ถ้าผู้ใดสนใจก็สาวทองแรกนะครับ เป็นกล้วยผิวดีผิวเกลี้ยงนะครับ ผิวเกลี้ยงผิวเนียน เนื้อหนังสีชมพูนะครับเนื้อเนื้อหนังท้องเขานะ เอาถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจจะซ่าตาซ่าจะบ่ได้เป็นเจ้าของครับผม นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวกับว่ามีอย่างไรครับผม จึงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เอาพ่อเขาคอกบ่นี่